ข้าวของข้าพเจ้า
ข้าวของข้าพเจ้า
ขาวเหมือนดอกบัว
ขาวเหมือนดอกบัว
ยกขึ้นทูลหัว
ยกขึ้นทูลหัว
ตั้งจิตจำนง
ตั้งจิตจำนง
ตักบาตรพระสงฆ์
ตักบาตรพระสงฆ์
มุ่งตรงพระศรีอารย์
มุ่งตรงพระศรีอารย์
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้าโน้นเทอญ
เบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ
โอกาสา โอกาสา สุนันตุ ภนโต เย เทวา สัมมาคตา ดูราฝูงหมู่เทพดาเจ้าทั้งหลาย อายายกันอยู่เฝ้าพระศีลศาสนาบ้านเมืองวัดวาอารามที่นี่ ไพลุ่มและไพบน ทิศตะวันใต้และหนเหนือ ตะวันตกและตะวันออก ขอแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงชายและใหญ่น้อย มีใจสุขสอยสมหวัง หาสามารถปุดปานบ่ได้ ขอแก่พระแก่นไทยเจ้าจงเสด็จลงมา อนุโมทนาทานเสื่องกองปัจจัยการ อวิรุฬหิ นะฝูงข้าทั้งหลาย อันฝูงข้าทั้งหลายได้เอาข้าวเข้าข้าวใส่โอและลา สองมือบาทใส่บาตร ตาข้าเสียงแห่งความทุกข์ ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายได้ทั้งสุขทะลงแท่งแก้ว หายโศกแล้วเข้าสู่พระนิพพานหมดทุกตนทุกคนก็ข้าเทอญ โอกาสา โอกาสา ปฏิปตัง หัง นาคัง ปูชามา
ไปเลยนะ มันยังเหลือไว้
มื้อนี้มันเป็นวันศีลได้ละ ตั้งหักลูกหลานบ้านเฮานี่ละ ซอยเอ็ดก็ดี เอ็ดผู้เดียวบ่เป็น ได้แต่ความคิด เอ็ดบ่เป็น ใส่เขานี่ละเป็นมือเป็นแฮงเด้อ มื้อบุญมื้อแล้วก็ลงมาหลายๆ เด้อ พี่น้องเฮามาหลายเด้อปีนี้ แผ่ต้นกงต้นกันหลายอยู่ในบ้านเฮา บ้านอำเภอบ่ปีนี้ แผ่โกแด่ แผ่ไทบ้านแด่ แผ่ต้นกันเขา ลองท่องเว้ากันแล้วพอแด่ พาแด่
ครับ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับ ที่เคารพครับผม คือ สามเณรเฮาเนาะ บวชภาคฤดูร้อนตั้งแต่วันที่ 2 จนมาฮอดวันที่ 12 มื้อนี้ ได้ 10 มื้อ ก็ไปหลายบ้านหลายเมือง ก็เห็นพี่น้องแต่ละหมู่บ้านเพิ่นก็มาต้อนรับ ก็สมมาพาควร ก็ขอสาธุ ขออนุโมทนาสาธุนำ อย่างบ้านกอกๆ นี่ก็บ้านน้อย เพิ่นก็มาตามกำลังศรัทธาเพิ่นละ บ้านน้อยก็มาน้อยเนาะ บ้านใหญ่แน่ก็มาหลาย อย่างวัดเจ้าคณะเพิ่นบ้านสันแดนนี่ก็ เพิ่นก็อุ่นหนาฝาคั่งอยู่ มาเอ็ดมาเสื้อบาตรเสื้อพก คือครูบาอาจารย์และพระภิกษุสามเณรเฮา บัดนี้สามเณรเฮาก็เลย พระครูเพิ่นว่าบุญบ้านเฮา มาเอาเมือหมด เณรบ้านเฮาเอาเมือหมด เพิ่นว่าเอาเมือซอยการซอยงานอยู่วัดบ้านเฮา ก็เลย เพิ่นก็เลยเอามาเมื่อวาน เอามาเบิดทุกรูป พุ้นละ หลังจากแล้วงานบ้านเฮาจั่งว่าเอาไป เพิ่นว่าเอาไปแล้วก็วันที่ 18 บ่ ทางพระอาจารย์มหาเพิ่นว่า เราได้เฮาไปจังหวัด ว่าเอาไปเฮาก็พาเดียวลงมาเบิ่งมาแยงมาอันนั้นนะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮา ที่พาเดียวมา บูรณบัติรักษาครูบาอาจารย์เฮา ศาลาสระน้ำเฮาก็อยู่ที่เพิ่นก็เรียบร้อยหมด ปรมังสุขัง เรายินดีในทาน การให้ของจงสำเร็จ อาสวักขัยสิ้นไป ยังเครื่องดองสันดาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ อิมานิ มะยัง ภันเต ยะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตราบุตรี ญาติสนิทมิตรสหาย ครูบาอาจารย์ สมภารเจ้าวัด พระภูมิเจ้าที่ เทพาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyu do balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā
กางเต็นท์เตรียมงานบุญพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เตรียมจัดกางเต็นท์โต๊ะเก้าอี้นะคะ
การเฮ็ดสมาธิคือการตรวจสอบว่าเจ้าของที่ตายไปอยู่ดีของใจ นี่ ผู้ใดพุทโธรู้ มีสติรู้อยู่ ปัจจุบันก็รู้ ไปใส่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ เป็นอย่างเดียวนี้ก็นั่น ควรต้องคุณเจริญควร พุทโธ พุทโธ อีกหน่อยดี ควรจะเกิดสร้างมัน เถียงเจ้าของอย่าเศร้า เถียงจนหลับ ตามประเทศที่ไหนคนตายไม่ไปสวรรค์ไม่ได้ไป
เอาเข้าไปข้างใน เอาติดกำแพงวัด
คือจะมาได้หลาย ขนาดว่าคนนั้นคนเจ้าเนี่ยก็โดนคนเจ้าแท้ๆ บัดนี้ตายคือจะจีวร โอ้ย ในจีวรใหม่ๆ คนเป็นตายเลย คือแต่ละจีวรตายมาเกิดเป็นเองของจีวรไง พระได้ดี แล้วพวกเจ้าขึ้นอย่างไรมันได้อยู่ที่เดียวนะ
ให้กูเลือกก่อน มาวัดก่อน คนพ่อคนแม่มาดูไปได้เดียว
นั่นผู้เฒ่าขี้บาป รู้จักบ่ เป็นเปรตแล้วเด้นั่น บ่ว่าแต่ผู้หญิงเด้อ แต่ผู้ชายได้ร่วมสร้างโบสถ์สร้างศาลา เงินเพิ่นหลายกว่าหมู่ เพิ่นไปด่าฮอดพระเด้ บางคนเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเอง โบสถ์ที่ผมสร้างได้นี่ ถ้าเฮ็ดบ่ถืกผมก็ผมไล่หนีเลย เท่านั้นเป็นเปรตแล้วเด้ ไปไล่พระ ไปหวงโบสถ์เจ้าของ เฮ้ย เลยบ่ได้ซ้ำบุญ บ่สิได้บุญก็เลยกลายเป็นเปรตซะ นั่น ใหญ่เรื่องหมู่นี้น่ะ ทุกอารมณ์ ทุกความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่เป็นภพชาติของพวกหมู่เฮาเบิดเด้อใหญ่เด้อ ใหญ่ต้องพุทโธอย่าเซา เอาบุญบ่แม่นอยู่ไปวัด นั่งอยู่เฮือนก็บ่ทนเอา นั่งบางๆ ยำหมากเอาบุญบาด เฮ็ดหยังล่ะใหญ่ ยำหมากเอาบุญ มันคือหลวงพ่อเฉิมว่า พูดกันอยู่ดิ เจ้าเคยเห็นบ่ล่ะ เจ้าว่าบอกให้ฟัง คนมีบุญไปวัดบ่บาป
อ๋อ มาทางนี้
คนขี้บาปบ่คือบ่เศร้า คนมีบุญเมือบ้าน คนบาปเมือบ้าน ผิดกันได้ไง ไปวัดบ่เศร้า ผิดกันบาปบ่เศร้า ดอก
ไม้สวยมาก
นั่งอยู่นี่ไปดักเองเลย
สำเร็จแล้ว
เราเกิดชาตินั้นก็เป็นหมาแน่นี่ละบัดในหลายตัว เลือกเอาที่ไปตัวมัน บ่ได้ว่าได้เลย โอ้ย อาตมาเชื่อก็บ่เชื่อก็บ่บวชเด้อ นี่